ผมหายนะครับ ตอนนี้ผมต้องมาปั้น ไอ ดี ใหม่นะครับ แม่งโคตรเสียดายเลยเย็ดแม่ แล้วก็ล็อกอินผ่าน Facebook นะครับ ผมจะไม่ให้หายอีกแล้วละ รหัสนี้ ผมต้องปั้นรหัสใหม่หมดเลยอ่ะ โอ้ รหัสผมหาย เร็วๆเข้าดิวะ โถ่เอ้ย เซ็งเป็ดเลย ตัดไปดูต่อ โอเค เมื่อกี้มันไม่ได้ฮะ เดี๋ยวผมจะล็อกอินใหม่อีกทีนึง ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่า หวังว่าน่าจะได้ ได้ไหม ได้ไหม เขาเกมสักที โอ้ เออ เรามาซื้อเรือกันครับท่านผู้ชม ไม่เอาเรือสหรัฐ กูจะเอารัสเซีย นี่เรือประเทศอะไรไม่รู้ ไม่สน คันนี้แหละ คันนี้แหละ ไอ้เหี้ยนี่มันจีนไอ้เหี้ย โอเค นี่แหละรัสเซีย ใช้เลย ใช้เลย โอ้ย โอ้ เสียดายว่ะ ตอนนั้นจะได้เรือญี่ปุ่นแล้ว จะได้เรือยามาโตะแล้ว เหลือแค่อีกสองร้อยเองอ่ะ โอ้ แม่งเสียดายชิบหาย เก็บทองมาแทบตาย อือหือ แม่ง สัตว์เอ้ย แม่งไม่มีกำลังใจเล่นเกมนี้เลย โอ้โห กูจะไม่ให้มึงหาอีกละ อ่ะ มาเริ่มต้นกันใหม่ เจอละหนึ่ง เจอละหนึ่ง เจอกู บิไซบิไซ ตรงนี้สองลำตรงนี้สองลำ โดนไปเลยจุกจุก เอากลับเป้าให้ดีๆ ไอ้เหี้ยกระสุนดีโล ปับ ตายแตกหนึ่ง ดีฟดีฟดีฟ ไปดักข้างหน้าดีกว่า โดนเต็มเต็มโดนเต็มเต็ม มาดิเรืออเมริกาหรือจะสู้เรือรัสเซีย ก็มาดิ ปะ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  มาสองล้มหนึ่งเลย ชาวรัสเซียของแท้มันต้องชน ชน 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 ไปเน้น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  เน้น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  ปั๊บปั๊บ โอ้โห โคตรมันโคตรมันโคตรมัน โอ้โหโอ้โห โอ้โห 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 มาดิมาดิมาดิ มาดิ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  มาดิมาดิมาดิ มาดิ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  มาดิมาดิรัสเซียรัสเซียอยากสู้เหรอไอเออตาย ไม่นะ